สวัสดีครับเพื่อนๆพี่น้องทุกท่านผมพล N สาม F นะครับผม ดี ไอ วาย ไหลไปเรื่อย Channel นะครับเดี๋ยววันนี้นะครับเราจะทำ รีวิวนะครับวิธีการประกอบ ตัว RC-kite รุ่นคนบินนะครับอันนี้เป็นรูปทรงซูเปอร์แมนนะครับอันดับแรกเราคลี่ออกมาอย่างนี้ใช่ไหมครับ นี่ครับสิ่งที่มีไปให้ก็จะเป็นรูปแบบนี้เลยนะครับ เวลาเจ้าของลำนะครับหรือเพื่อนๆที่เล่น RC-kite ด้วยกันรับของนะครับก็นี่นะครับชิ้นแรกนะครับจับบิดหัวเนี่ยครับแล้วเสียบ มันจะเป็นการสปาตรงหัวของเขานะครับ ในรุ่นนี้เนี่ยใช้จุดเดียวก็พอนะครับแต่ในบางรุ่นที่เป็นศีรษะใหญ่หน่อยอย่างพวกอุลตร้าแมนเนี่ยครับผมจะแถมลวดคันชักไปให้เส้นหนึ่งนะครับผมแถมลวดคันชักไปให้เส้นหนึ่งแล้วเจ้าของนะครับก็ทำการตัดนะครับให้มันพอดีกับ จุดที่เราต้องการให้มัน แข็งแรงขึ้นเวลามันโดนลมตัวเนี้ยมันจะไม่สะบัดเยอะนะครับแต่รุ่นหัวเล็กเนี่ยไม่มีปัญหา นะครับ ถ้าเป็นอุลตร้าแมนเนี่ยก็ทำตัดให้มันยาวเท่าที่เราต้องการจะนี่แล้วใช้เทปยาสับปะรดแปะเอาก็ได้นะครับ โอเคครับส่วนรุ่นนี้เนี่ยง่ายนะครับชิ้นที่สองนะครับก็ตรงนี้ครับเสียบตรงหัวไหล่ตรงนี้ตะขอเกี่ยวเอาออกก่อนนะครับ อ่าเสียบตรงหัวไหล่ ผมจะประกอบให้ดูแบบช้าๆไม่รีบนะครับแต่เวลาประกอบเล่นจริงๆเอาแป๊บเดียวก็เสร็จครับผม นี่ นี่นะครับ ใส่เข้าไปนะครับผมตัวนี้ทำกันขาดเอาไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับเพราะตัวนี้จะต้องเสียดสีเยอะ ผมใช้แผ่นเซลลูลอยด์ แบบหนานะครับทำกันขาดไว้ให้แล้ว ต่อมานะครับก็จะเป็น ชิ้นปีกนะครับปีกซ้ายปีกขวาตรงนี้นะครับผมเห็นไหมครับนี่นะครับ เจ้าของรับ แล้วก็รับของนะครับดันตรงนี้ลงมานะครับตรงนี้ จะเป็นช่องนะครับดันลงมาจนถึงช่องนี้นะครับ ดันตัวแท่งคาร์บอนลงมาเห็นไหมครับพอถึงช่องเนี่ยเราก็ทำการสอดเข้าไปในช่อง ปึ๊บแล้วก็ดันกลับ หมุนๆนะครับผมดันระวังพวกเสี้ยนคาร์บอนด้วยนะครับดันกลับมันจะมาชนที่หัวไหล่ นี่ครับเป็นอันเรียบร้อยทำแบบนี้ทั้งสองข้างนะครับข้างนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ ทำแค่ครั้งเดียวนะครับตรงหัวไหล่นะครับ เพราะว่าทำทำอย่างนี้ก็เพราะว่าจัดส่งนะครับผม จะได้จัดส่งได้สะดวก อ่า นะครับให้เข้ารู ปึ๊บ อ่าพอเข้ารูเราก็หมุนด้านนี้นะครับหมุนแล้วดันมาเป็นเรียบร้อย อ่าเห็นไหมครับพอมันชนหัวไหล่ก็คือจบ ทั้งสองข้างก็พร้อมที่จะเล่นได้เลยชิ้นสุดท้ายนะครับก็คือสปาปีกหลัก นี่นะครับบิดมาอย่างนี้แล้วก็แทงเข้าไปทางด้านซ้ายด้านขวา อ่า นี่นะครับ ซื้อเรียบร้อยครับผม อันนี้ผมจำลองนะครับ พอดีว่า เจ้าของลำท่านนี้มีแท่นเวกเตอร์อยู่แล้วนะครับ เป็นลูกค้าเก่านะครับ ใช้แท่นเวกเตอร์เล่นอยู่แล้วนะครับผม เวกเตอร์สองแกนนี่ครับ ซ้ายขวาขึ้นลงได้ สามารถสู้ลมได้ดีมากนะครับ แล้วก็แท่นเวกเตอร์เสียบปึ๊บ เห็นไหมครับ แล้วก็ตะขอเนี่ยเกี่ยวซ้ายเกี่ยวขวา เห็นไหมครับ นี่ เรียบร้อย เล่นได้เลยครับ แล้วก็ไขน็อตยึดฐานสองตัว ไขน็อตเพื่อยึดแท่นนะครับ ก็สามารถไปเล่นได้เลย โอเคครับผม แบตที่ใช้ก็ สองพันสองร้อย มิลลิแอมป์ถึง สามพัน มิลลิแอมป์นะครับผม บินได้สบายๆนะครับ โอเค เรียบร้อยครับผม ไปบินกันครับ ก็จบคลิปแล้วนะครับ ถ้าชอบนะครับ เพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กด Subscribe ติดตามช่องของผมด้วยนะครับ ไหลไปเรื่อย Channel นะครับผม ก็จะได้เป็นกำลังใจให้กับผมทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะครับ ทั้งคลิปที่แนวมีสาระแล้วก็แนวฮาๆสนุกมันๆนะครับผม โอเคครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ